สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Animal City ก๊อกก๊อกค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับส้มปริยานันท์กิตยาสวัสดิ์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะรายการเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับโลกสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักค่ะ ทั่วกรุงเทพมหานครเลย และตอนนี้นะคะ ส้มอยู่ที่โจโจ้เฮาส์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นศูนย์ฝึกสุนัขมหัศจรรย์มากอยู่ที่ซอยรามคำแหง 30 ค่ะ แต่ว่าเอ๊ะที่นี่เนี่ยโจโจ้เฮาส์เนี่ยจะเป็นสุนัขพันธุ์อะไรบ้างโอ้โหต้องอุบไปก่อนนะคะ เอาจริงๆเนี่ยส้มว่ามีตั้งแต่พันธุ์ใหญ่สุดจนถึงพันธุ์เล็กสุดแน่ๆเลย อันนี้เดานะอันนี้เดา แต่ไม่รู้เหมือนกันให้คุณผู้ชมเดาไปก่อนวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับสัตว์เลี้ยงที่น่ารักแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสมองของเขาเนี่ยต้องฉลาดแน่ๆเลยอ่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะอยากเห็นน้องหมาจังเลยบ๊อกบ๊อกไปจ้า
Ow! Hey, sleepyhead, get out of bed!
สวัสดีค่ะพี่โจอี้เข้าทางนี้ใช่ไหมคะ เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ ขออนุญาตอยู่ตรงนี้นะคะ พี่โจอี้รบกวนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ก็ชื่อโจอี้นะคะ เป็นเจ้าของศูนย์ฝึกที่นี่
ค่ะ
แล้วเราเปิดมา 13 ปีแล้ว เปิดตั้งแต่ปี 2000
โอ้โห13 ปีแล้วเหรอคะโอ้โหตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่เลยนะแล้วทำไมถึงมาเปิดโรงเรียนฝึกน้องหมาคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เริ่มต้นจากหมาตัวเองดื้อ ดื้อก่อนเมื่อก่อนเรายังไม่มีศูนย์ฝึก
อ๋อ
แต่ว่าเราเลี้ยงหมาคือชอบหมาอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลี้ยงมาประมาณ 30 ตัว เลี้ยงไปเลี้ยงมาคือเลี้ยงทุกสายพันธุ์
โอ้ ค่ะ
แล้วก็พอหมาตัวเองดื้อตอนนั้นเป็นโกลเด้นนะคะดื้อมาก
อืม
แล้วก็เราก็เลยจ้างครูฝึกจากที่อื่น
ค่ะ
มา train พอครูฝึกเขาก็เห็นว่าเรามีศักยภาพในการแล้วเราก็รักหมาด้วย ก็เลยชวนกันเปิด ก็เลยเริ่มต้นเปิดจากหมาตัวเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเริ่มต้นจากที่หมาของเราเองเนี่ยเป็นหมาที่ดื้อแล้วก็เปิดมาถึง
ค่ะ
13 ปีแล้วด้วยก็เลยฝึกทำให้เปิดศูนย์ฝึกน้องหมาจนถึงทุกวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เห็นว่าแนวคิดของการฝึกเนี่ยที่เป็นระบบมากเกินไปเนี่ยมันเรามองว่ามันไม่ค่อยได้ผลกับความเป็นจริง คือเราอยากจะฝึกพฤติกรรมเน้นไปการฝึกพฤติกรรมของคนในการเลี้ยงดู
อืม ค่ะ
เพื่อให้สุนัขของตัวเองเนี่ยหายดื้อเพราะจริงๆบางทีมันมาจากคนนะคะส่วนใหญ่มาจากคน
อ๋อ ค่ะ อีค่ะวันนี้น้องหมาที่จะมาโชว์ส้มเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรคะ
เป็นไซบีเรียนฮัสกี้สีขาวค่ะ
โหสีขาวด้วยเหรอขาวกว่าส้มอีกเหรอคะเนี่ย
ค่ะชื่อวานิลาค่ะ
<laughs> ชื่อวานิลาตายละขาวก็ส้มชักอยากจะเห็นแล้วค่ะไปค่ะ
ขาวออร่าค่ะเขาถ่ายโฆษณาขาวออร่าค่ะ
จริงเหรอคะอันนี้ขาวไม่ออร่าแต่ว่าขาวเนียนนิดนึงนะคะไปค่ะไปหาเจ้าวานิลากันค่ะทางด้านนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะน้องวานิลาเนี่ยออกมาข้างนอกแล้วไม่ได้มีตัวเดียวนะคะมีหลายตัวถามนิดนึงค่ะทีมเขาใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้พี่โจอี้ถามนิดนึงเมื่อกี้เข้าไปเห็นไม่ชัดว่าคือน้องวานิลาเนี่ยนอนยังไงอะสิเห็นมีกรงคือทุกตัวถามก่อนทุกตัวก็มีกรงนอนใช่ไหมคะแล้วเขานอนยังไงอะคะ
ค่ะ ทีมเขา ใช่ค่ะ ก็คือ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเราก็จะให้นอนในกรงแต่เป็นพื้นกระเบื้องสีขาว
อือหือ
เนื่องจากว่าแต่ว่าต้องเป็นพื้นที่มัน มี texture นะคือไม่ลื่นมาก
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือเราจะไม่มีเตียงหรือว่าไม่มีหมอนเพราะเราต้องการให้สุนัขเนี่ยอยู่แบบธรรมชาติ
อือหือ
เพราะว่าการที่จะทำให้สุนัขอยู่แบบธรรมชาติเนี่ยให้มันรู้ว่ามันก็คือหมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันจะได้มีความสมดุลเวลาเรียกเข้าบ้านเนี่ยจากอยู่บ้านเขาไม่เข้าบ้านแต่อยู่ที่นี่เวลาเรียกเข้าบ้านมันเข้าทันที
ค่ะ
เนื่องจากว่าที่อยู่มันต้องดีแน่ๆไม่งั้นมันก็คงจะไม่วิ่งเข้าทันทีเพราะลูกค้าที่มาเยี่ยมเขาก็เห็นเองกับตาว่า
ตกใจ ค่ะ อือหือ
สุนัขไม่ได้ถูกทรมานหรือว่าอะไรมันก็วิ่งเข้าบ้านเอง
อือหือ อ๋อ
เพราะว่าเขามีความสุขสุนัขโกหกไม่ได้ค่ะ
อือหือ
เขามีความสุขกับแบบนี้
พูดแล้วเป็นข้อคิดเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูน้องวานิลาดีกว่าค่ะว่าพอออกมาแล้วตอนเช้าแบบนี้กิจกรรมของเขาทำอะไรกันบ้างอย่างแรกค่ะพี่โจอี้อยู่ไหนเอ่ย
อืม ค่ะ ค่ะ นู่น
นู่น
<laughs> ทานอาหารเช้า
อาหารเช้าใช่ไหมคะด้านนู้นใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวที่นี่จะ
เรียกเขาจะมาไหมคะ
มาค่ะแป๊บนึงนะ
วานิลา ตอนนี้ค่ะขออนุญาตเปิดตัวน้องวานิลาจะเทน ซุปตานะคะคนนี้ถ่ายโฆษณากับพลอยเชอร์มานใช่ไหมคะโฆษณาตัวไหนคะอุ้ย
ใช่แล้ว โฆษณาสกอตนะคะสกอตลังนกค่ะ
อ่ะเช้ามาทานอาหารค่ะ
ก็ทานอาหารเราต้องให้เขานั่งอย่างนี้ก่อนนะคะให้เขานั่งถ้าเขากระโดดเนี้ยไม่ให้กินค่ะนั่งวันนี้ลานั่ง
ต้องนั่งก่อนใช่ไหมคะ อ๋อ ก็บอกเขานั่งเขาก็จะนั่งใช่ไหมคะ
คอย คอยคอย
อ๋อแล้วงี้อาหารที่เขากินนี่คือเฉพาะไซบีเรียนฮัสกี้ก็คือเป็น
คอย เป็นอาหารเกรดพรีเมียมอยู่แล้วของโปรแพนนะคะ
ยี่ห้ออะไรคะ อ๋อ
ใช่
เจ้าตัวนี้กี่ขวบแล้วคะ
7 ขวบค่ะ
7 ขวบใช่ไหมคะยังหนุ่มอยู่เลยน่ารักเนาะ
ค่ะ เนี่ยพอเขานั่งคอยแล้วเราก็ให้อาหารเขาได้เลยค่ะ
อ๋อ ทันทีทันใดเลยค่ะ <laughs> แสดงว่าหิวจริงนะเนี่ย
Tuna, yum yum, bumblebee, bumblebee, tuna. Love a sandwich made with
เอาเมื่อกี้ส้มถามนิดนึงอย่างที่บอกว่าเอาไก่ใส่หรือว่าเอาแบบพวกหมูต้มใส่อะไรอย่างนี้มันจำเป็นเหรอคะเพราะว่าคือบางทีเนี่ยพอเรากินอาหารเป็นเม็ดเนี่ยเขาก็จะอืดเป็นก้อนใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเอาพวกแบบของสดใส่ของต้มใส่อย่างนี้มันจำเป็นเหรอ
คือ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงตัวเดียวแล้วสะดวก
ค่ะ
อยากใส่ใส่ได้แต่ต้องไม่ผสมเครื่องปรุงใดๆไม่มีผงชูรสไม่มีเกลือไม่มีซีอิ๊วก็คือต้มเปล่าๆเลยแล้วก็คลุกได้สามารถให้ได้
อือหือ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เอาดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วพอทานข้าวเสร็จแล้วตอนเช้ากิจกรรมของเขาหลังจากทานข้าวทำอะไรค่ะ
ก็คือฝึกพื้นฐานก่อนเดี๋ยวให้น้องเขาฝึกโชว์พื้นฐานให้ดู
โชว์ด้วย
โชว์พื้นฐานก่อน
ตอนนี้ดีกว่าถามทุกอย่างแล้วมาดูดีกว่าค่ะว่าฝึกตอนเช้าของวานิลาเนี่ยต้องฝึกอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะก็จะมีนั่งนะคะ
นั่งใช่ไหมคะ
ค่ะฝึกพื้นฐานนั่งชิดหมอบคอยนอน
พื้นฐาน นั่งชิดหมอบคอยนอน
แล้วก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีได้ด้วยอ่ะ เอาละค่ะพูดคุยกับพี่โจอี้มาสักพักแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูน้องวานิลาดีกว่าว่าเขาเนี่ยต้องฝึกอะไรบ้างให้เราดูกันค่ะ
ค่ะ
ท่าแรกของเขาคืออะไรคะพี่โจอี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฉันไม่ต้องทำท่าตามก็ได้ดิ
ค่ะ นี่เดี๋ยวว่าจะให้เขาเล่น เครื่องเล่นนะคะ
ต่อไปใช่ไหมคะเครื่องเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกนี้ก็คือจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อเหมือนกัน
อ๋อด้านนู้นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเดินไปเลยค่ะ
ก็เหมือนเดินขึ้นเหมือนเดินขึ้นเขาอะไรเงี้ยมี slope
อันนี้เหรอ สูงขนาดนี้นะคะต้องไม่ต้องตกใจนะเนี่ยเฮ้ยอุ้ย
เอาเลยนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะวิ่งรอบ
ช็อกช็อก หนูช็อก
เขาจะวิ่งรอบแล้วก็มาไต่เครื่องเล่นใช่ไต่อุปกรณ์ทุกชิ้น
แต่อันนี้ใช่ไหมคะ อ๋ออ๋อกระดานกระดานขี้โกงไม่ยอมไต่จนสุด
เนี่ยขี้โกง ไม่ยอมไต่ลงเพราะว่ามันกระโดดลงเลย
อันนี้กระโดดลอดห่วงเลยไหมคะ
ไซบีเรียนฮัสกี้จะเป็นสายพันธุ์ที่เจ้าเล่ห์อยู่แล้วอะค่ะมีความเจ้าเล่ห์แล้วก็คิดเอง
โอ๊ย เก่งมากเก่งมาก
ไม่ยอมทำขี้โกงนะคะ
ทำไมอะทำไมเขาถึงไม่ยอมทำอ่ะ
เขาไม่ยอมทำ
กลับแล้ว ปึ๊บนี่แหละตรงนี้โอ้โหโอ้โห
มันชอบกีฬาผาดโผนเนี่ยมันไม่ชอบทำอะไรแบบ
สุดยอด
อันนั้นมันง่ายไปไง
กีฬา extreme ของสุนัขนี่คือกีฬา extreme
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นกิจกรรมของน้องวานิลาแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำให้คลายร้อนกันไปเลยแต่ต้องไม่ไหวด้วยนะคะถึงจะใส่หมวกก็ตามไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูวานิลาอาบน้ำกันค่ะไปค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ นี่ลาอยากลงอยู่แล้วค่ะ
เราต้องดึงเอาใส่จูงออกใช่ไหมคะ
ไม่ ต้องค่ะเขาลงเองอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเขาลงเองนี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
And I'm faking Jamaican, and I think I'm a Rasta. My hair looks like pasta, I think I'm a Rasta. I'm faking Jamaican.
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราปล่อยให้น้องวานิลานะคะผ่อนคลายว่ายน้ำไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
Animal Story นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประวัติของน้องวานิลากันค่ะเห็นบอกว่าเดี๋ยวพอขึ้นเสร็จแล้วจะไปเป่าขนอะไรอาบน้ำให้เรียบร้อย
ได้ เป่าขนแต่งแต่งตัดแต่งขนไม่ใช่
นี่แต่งหน้าได้ไหมคะ
<laughs> ไม่มี
<laughs> ได้อยากกรีดอายไลเนอร์เหมือนกัน
ไม่เขาหล่ออยู่แล้วไงไม่ต้องแต่ง
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวเยอะไปเดี๋ยวเยอะไป
โอเคค่ะพบกันช่วงหน้านะคะกับช่วง
ค่ะ ค่ะ
Animal Story กับรายการ Animal City ทางช่อง HTV Channel ค่ะ
Faking Jamaican, and I think I'm a racist. I am Milli Vanilli, I won me a Grammy. I am faking Jamaican, ha ha ha. Faking Jamaican, I'm faking Jamaican, man.